ดรจตุรงค์ธนศรีรังกูลค่ะ สวัสดีเพื่อนๆบริหารการศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อการพัฒนารูปแบบการนิเทศแบบมีส่วนร่วมเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของครู ในโรงเรียนประถมศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ โดยมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวจิดาภากึ่งสำโรงค่ะ สอง นางสาวพัสรินทร์ถิขุนทศค่ะ สาม นายคณินเทียมทันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของวัตถุประสงค์ค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาองค์ประกอบของสมรรถนะการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของครูในโรงเรียนประถมศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง เพื่อพัฒนารูปแบบการนิเทศแบบมีส่วนร่วม เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ของครูในโรงเรียนประถมศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม เพื่อตรวจสอบความถูกต้องความเหมาะสมของรูปแบบการนิเทศแบบมีส่วนร่วม เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ของครูในโรงเรียนประถมศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ และสุดท้ายนะคะ สี่ เพื่อจัดทำคู่มือการใช้รูปแบบการนิเทศแบบมีส่วนร่วม เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการวัดและก็การประเมินผลของคุณครูในโรงเรียนประถมศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ อันนี้จะเป็นตัวแปรที่ศึกษานะคะ ก็จะมี หนึ่ง ปัจจัยที่ส่งผลต่อประสิทธิผลการนิเทศแบบมีส่วนร่วม โดยจะเป็นทั้งหมด ห้า องค์ประกอบ คือ หนึ่ง พฤติกรรมและแรงจูงใจของผู้รับการนิเทศ สอง บรรยากาศของการนิเทศ สาม ภาวะผู้นำของผู้บริหาร สี่ ความรู้และทักษะของบุคลากรในการนิเทศ ห้า วัฒนธรรมโรงเรียนค่ะ อันที่สองจะเป็นขอบข่ายสมรรถนะการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของคุณครู ก็จะมีทั้งหมด สี่ องค์ประกอบค่ะ หนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับการวัดและประเมินผล สอง การวัดและประเมินตามสภาพจริง สาม การสร้างและหาคุณภาพของเครื่องมือ การวัดผลการเรียนรู้ สี่ การนำผลการประเมินไปใช้ปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรค่ะ ก็ต่อไปก็จะเป็นกระบวนการนิเทศแบบมีส่วนร่วมโดยที่แบ่งได้เป็นทั้งหมด สี่ องค์ประกอบ หนึ่ง การร่วมวางแผนการนิเทศ สอง การร่วมปฏิบัติการนิเทศ สาม การร่วมประเมินและสรุปผลการนิเทศ สี่ การร่วมประชุมการสร้างความเข้าใจการปฏิบัติงานให้ผลย้อนกลับค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นผลการนิเทศแบบมีส่วนร่วมเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการวัดและประเมินผล การเรียนรู้ของคุณครูจะแบ่งได้ทั้งหมด สาม องค์ประกอบนะคะ คือ หนึ่ง คุณภาพของครู สอง คุณภาพของผู้เรียน สาม คุณภาพของการศึกษาค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีดำเนินการค่ะ
ค่ะวิธีการดำเนินการนะคะจะแบ่งเป็นสี่ระยะนะคะ ระยะที่หนึ่งคือระยะการศึกษาองค์ประกอบค่ะจะศึกษาองค์ประกอบ จากเอกสารและงานวิจัยค่ะแล้วก็จะสัมภาษณ์นะคะผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนเก้าคนค่ะเกี่ยวกับองค์ประกอบ ของสมรรถนะการวัดและประเมินผล และการ รูปแบบของการนิเทศแบบมีส่วนร่วมค่ะหลังจากนั้นสิ่งที่ได้คือจะเป็นกรอบแนวคิดในการวิจัยเมื่อกี้นี้นะคะ ในระยะที่สองระยะการพัฒนารูปแบบค่ะ ระยะนี้จะใช้เทคนิคเดลไฟแบบปรับปรุงค่ะจำนวนสามรอบนะคะรอบที่หนึ่งนะคะจะส่งแบบสอบถามนะคะชนิดเลือกตอบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะคะรอบที่สองจะเป็นแบบสอบถาม นะคะชนิดมาตราส่วนประมาณค่าห้าระดับส่งให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะตรวจสอบรอบที่สามจะส่งแบบสอบถามให้ผู้เชี่ยวชาญพิจารณาคำตอบค่ะอีกครั้งเพื่อยืนยันหรือเปลี่ยนแปลงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำคำตอบนะคะมาสร้างเป็นรูปแบบการนิเทศแบบมีส่วนร่วมเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของครูในโรงเรียนประถมศึกษาค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นระยะที่สามค่ะระยะการตรวจสอบความถูกต้องและความเหมาะสมของรูปแบบค่ะ ก็จะส่งให้ผู้บริหารสถานศึกษาครูวิชาการนะคะและครูผู้สอนจำนวนสี่ร้อยห้าสิบคนค่ะ เพื่อหาค่าความถูกต้องและความเหมาะสมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะ ทำ รูปแบบค่ะการนิเทศแบบมีส่วนร่วมนะคะเป็นฉบับสมบูรณ์ค่ะ มาถึงระยะที่สี่การจัดทำคู่มือการใช้รูปแบบค่ะ ก็จะจัดทำคู่มือแล้วก็ส่งให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะจำนวนห้าคน หาค่าความเหมาะสมของรูปแบบค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ผู้วิจัยก็จะได้คู่มือการใช้รูปแบบการนิเทศแบบมีส่วนร่วมเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของครูในโรงเรียนประถมศึกษาค่ะ แล้วก็ก็จะได้ ผู้วิจัยจะได้ คู่มือลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนำไปใช้ค่ะ
ครับจาก วัตถุประสงค์นะครับที่กล่าวมาตั้งแต่ต้นนะครับจึงทำให้ผู้วิจัยนะครับได้ผลของการวิจัยออกมาทั้งหมดสี่ข้อนะครับซึ่งข้อแรกนะครับผู้วิจัยได้องค์ประกอบของสมรรถนะการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของครูในโรงเรียนนะครับซึ่งได้ออกมาทั้งหมดก็คือสี่องค์ประกอบนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือได้ความรู้เกี่ยวกับการวัดและประเมินผล สอง การวัดและประเมินผลตามสภาพจริง สาม การสร้างและหาคุณภาพเครื่องมือวัดผลการเรียนรู้และอันสุดท้ายคือการนำผลการประเมินไปใช้ และปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรนะครับ ส่วนวัตถุประสงค์ข้อที่สองนะครับผลการวิจัยข้อที่สองนะครับ ก็จะสอดคล้องกับวัตถุประสงค์การวิจัยข้อที่สองก็คือรูปแบบของการนิเทศ แบบมีส่วนร่วมเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของครูในโรงเรียนนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ซึ่งเอาได้ออกมาก็คือ สี่ องค์ประกอบนะครับ ก็คือ หนึ่ง ปัจจัยที่ส่งผลต่อประสิทธิผลการวิการนิเทศแบบมีส่วนร่วม สอง ขอบข่ายสมรรถนะการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของครู สาม กระบวนการนิเทศแบบมีส่วนร่วมอันสุดท้ายก็คือผลการนิเทศแบบมีส่วนร่วมเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามอของครูนะครับ ข้อที่สามนะครับ จะเป็นรูปแบบของการนิเทศแบบมีส่วนร่วมเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของครูนะครับ ซึ่ง จะหาค่าความถูกต้องและความเหมาะสม ซึ่งได้อยู่ในระดับโดยรวมก็คืออยู่ในระดับมากที่สุดนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะครับ ก็คู่มือการใช้รูปแบบการนิเทศแบบมีส่วนร่วมเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของครูนะครับ มีความเหมาะสมโดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุดครับ
กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ